สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม โอ้ เมนูเด็ดเที่ยงนี้
ใช่แล้วลุงป้าปลาร้าหนัว
สินค้าใหม่
ใช่
ลุงป้าปลาร้านัวนะครับ
จ่ายังไม่เคยลองใช่ไหม
ยังเลยครับ
ว่าจะอาทิตย์นั้นอาทิตย์นี้อาทิตย์อาทิตย์ไหนก็เลยเลยไปเลยเนาะ
แมน เลย เพราะว่าผมกลับ
อืม
หลังจากผมกลับก็ตำปุ๊บมานะเห็นเห็นอยู่โอ้นี่บอกกองตั้งอยู่นี่บ่
เอออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมโอเคโอเคโอเคอืมโอ
นั่นนะ ไป้
เป็นตะนัวเลยวะเห็นขวดแล้วเป็นตะนัวแล้ว
ตาม แล้วก็ เบิ้งว่าเบิ้งโขกพี่
โคกใหญ่ป่ะโอ้นี่แหละโคกใหญ่ของแท้ครับผมเอากดเลยป่ะเนี่ยกดเลยป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่
เอาตัวนี้กันนะ
ลุงจัดให้
ปาดโคกใหญ่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนในอะไรนะเปใหญ่ใช่ไหมอันนั้นเปใหญ่อันนี้โคกใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งตั้งหามุมก่อน
อะไรบ้านลวกลวกอะไรครับ
ลวกขนมจีน
อ๋อลวกเส้นลวกเส้น
เสร็จแล้ว
เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะแป๊บ
เอาใส่ไปด้วยก็ได้
แล้วก็
โอ้น้ำลายไหลเลยว่ะ
พริกพริก
เห็นขวดแล้ว
พริก
แล้วค่อยจะนั่นให้
มะนาว
แล้วดูว่าค่อยว่าเนี่ยมันมีอยู่นะ
แล้วก็ ไหนอะขวดไหนเปิดขวดใหม่เลยเนาะ
วัตถุดิบเนาะ
เออ
อืมอ่าเราเราถ่ายวัตถุดิบหนะอืมมะเขือมะละกอโอ้เป็นกรอบเดี๋ยววะเป็นกรอบเดี๋ยววะ
เออ อืม
มะละกอโอ้บางคกนี่พี่น้อง
ตัวใดเป็นตัวใดนอ
มันซูซ่าซูซ่ามันครกใหญ่
บางคก เออบางคกอะบางคกนี้น่าจะกินได้ทั้งทุ่งนา
เออทั้งนา
ถ้าใส่เต็มนะเนี่ยอ่ายังไงยังไงโอ้ฐาน
เอาสี
ป้าอยู่ออฟฟิศบ่
อืม
อืม
ดมก่อนตัวนี้เขาไม่ทันได้เปิดเปิดอะไรอยู่เอาละวะ
มา
เอา
มามา
เอาลงปะ
มันก็คนละฝั่ง
เอาลงปะ เอ๊ะแล้วเราจะพูดว่ายังไงปลาร้าหนู
ลุงป้าปลาร้านัว
อันนี้ฝาแดงนะคะ
ก็ลุง เอ้าผงนัวเบิร์ดเลยเหรอ
ฮะ นั่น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 แหละที่เต็มปลุกค่อยมาจากบ้านค่อยอะนั่นน่ะเออนั่นแหละ
นี่เปล่า
โอ้โห แนวแสบด้วยนะ
บ่บ่บ่เทใส่
ใส่หลายแสบหลายเด้อ
บ่เทใส่นี่บ่ไปใส่บ้าน
ไม่ต้องเทเอาปลุกนั้นเลย
มันบ่มีทอด
เออเอาช้อนตักไม่ต้องเทปลุกนั้นเอาไปล้างใส่อย่างอื่นนั่นแหละใช้ปลุกนั้นเลย
ใส่หลายแสบหลาย โอ้ข้าวต้มบุญมาเนี่ย
อืม
บุญเมื่อเช้านะครับ
ค่อยรู้ว่าเจ้าตกใจอะไร
ค่อยตกใจครกใหญ่เลย
อืม
ยังกระตำลงทานเลยนะเนี่ย
กินได้ทั้งนายังวะ
เอาทับพี่เลยบัดนี้
กินได้ทั้ง ทุ่งนาก็ไม่หมดนะเนี่ย
อืม
มีไหมนั่นแหละ
กินทั้งหมู่บ้านก็ยังไม่หมดเลยนะ
เราต้องหาอะไรดี
ใช่ครับ
โอ้ยดูครกดูครก
โอเคกดระบอกโอ้ยโทรศัพท์ก็ได้
อ้ายจะ stop ก่อน
เมื่อได้ตำจากเทื่อ
โอ้
ลูกลูกลูก
ย
ขั้นรายการตลอดบ่
ฮัลโหล
อ่า stop รอ stop รอ อ่ารอก่อน
กำลังครั้งแรกนะคะเปิดครกใหญ่
นี่นะคะ อืมเปิดครกใหญ่เลยนะ
พริก พริกร้อยเม็ด
โอ้
ร้อยเม็ดเลย
เอาจากไหนจ้าจัดจัดๆเลยบ่
ผมได้หมด
ไปหมดทุกอย่างนะ
ร้อยเมตรนะคะ
ร้อยเม็ด
กินกันทั้งหมู่บ้านเลยนะเนี่ย
ครกใหญ่ต้องแบบใหญ่ ๆ หน่อย
โอ้โห
เท่าไหร่แล้วหก
ครกแบบนี้เนี่ยจุใจถึงใจ
หกแล้ว
เนี่ย ปีนี้เจ้าจะทำโรงทานเจ้าต้องซื้อแบบนี้มานะนะ
เออ
ครกแบบเนี้ยเขาแบบเอาไว้สองครกไม่ต้องล้าง
โอ้
ล้างไม่ได้ เพราะมันตำตลอด
เออ
ผงนัวหน่อยนึง
อืมตอนนี้
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ลงไปแล้วนะคะ
พอปลาร้าป้าก็นัวป้าก็นัว
ปลาร้าตำส้มต้องปลาร้าฝาแดงนะคะซี
โอ้
ฝาแดงแต่อันนี้มัน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ถ้าฝาเสียไปใส่
ปลาร้าฝาแดงเหลือพันไทย
เขาเรียกว่าลุงป้าปลาร้านัวบ่
แมน
โอ้ มาแล้วนะคะครกก็เปิดใหม่นะคะปลาร้าก็เปิดใหม่เพิ่งเปิดร้อนๆเมื่อคืนนี้ วันนี้ลงมือตำแล้ว
โอ้ยสา
โอ้
เต็มไม้เต็มมือ
ยดูดูดู
โอ้
มาก
โห
ไงอะ
โอ้ตามแบบแรกเลยเนาะ
ของแท้
โอ้
ของแท้
แต่ค่อยดูครกกับสากของเราสมดุลกันนะ
หึ
เออ
แต่ค่อยไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครกใหญ่สากเล็กสั้นสั้นจุดจู
สมดุล ไปเบิ่งอยู่ของไผ
ไม่รู้คอยว่า อุ้ยต่ำคือสีบ่ถึงใจเนาะ
อืม
ป้าดตัวนี้
อันนี้ทั้งครกทั้งสากนะคะ สมดุลกันนะคะ ทั้งคนตำด้วยนะคะเนี่ยทั้งคนตำ
บอกเลยว่าแซ่บอีหลีคือสิแบบครบเครื่องเข้าเครื่อง
ไหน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 ไม่เห็นครกเลย ไม่เห็นข้างในเลย
โอ้นะยอดบินโดรน
บินโดรนหมด
โดรนมุมสูง มุมสูง
ป้าประดาบินโดรนข่อยก็ว่าอยู่
เออ
นี่บินเลย
สุดยอด
เห็นแม่ค้าด้วย
YouTube มืออาชีพพู้นนะ
อ่าเห็นแม่ค้าด้วยเห็นแม่ค้าด้วย
โอ้มลายไหลแล้วเนี่ย
อยากแล้วบ่แซ่บแล้วบ่
ไหลไหลละ
ส้มตำครกยักษ์
ใส่มะนาวลงไปนะคะ
กินมะนาว กินมะเขือนะครับ ตอนนี้ทะลุเข้าจอแล้ว
อืม ใส่มะนาวลงไปแล้วนะคะ
กิกินเครื่องเครื่องเคียง
ตอนนี้นะคะ
มาแล้วว่าป้า
ป้าก็สายตรงมานะเมื่อกี้นะ
มะนาวเปรี้ยวนะ
ป้ากับแอดแอนสายตรงมา
มะเขือเทศเราก็มีมะอึกเราก็มี
เพื่อเป็นสีสัน
เป็นครั้งแรกครกที่ได้ใช้
ครั้งแรกป่ะเนี่ย
ป้า
โอ้
ครั้งแรกป่ะ
เออ เปิดครกยักษ์
โอ
เปิดครกยักษ์ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย้นี่
มาท่านพอดีตัวเนี่ย
เปิดครกยักษ์ครั้งแรกทุกคน
แล้วก็เปิดปลาร้านัวด้วยนะ
ใช่ปลาร้านัวนี้ก็นัวแล้ว
โอ้มีน้ำปูด้วย
มีกระปูดอง
โอ้ มีผัดปูดอง
มีปูดองด้วย
ปูดองก็ป้าก็ดองเองด้วย
อืมน่าทานมาก
ปลาดองเอง
อืม หอมปูดองเลยกลิ่นแล้วน้ำลายไหลเลย
โอ้ยฟง
ไม่ได้สนใจบุญเหลือบุญรอดแล้ว
อ๋อหอม
ตำส้มคกยักษ์
ตอนนี้สนใจ
หอมปูหอมปูเอามาทีเด็ดมาแล้วทีเด็ดนี่
สนใจ ส้มตำ
ครั้งแรก
โอ้โ
เข้ม
โอ้
ห
ข้น
คือเยี่ยมดีแต่ว่า
ลุงป้าปลาร้านัวบ่แม่นบ่
อืม
แมน
ฝาสีส้มต้มยำทำแกงเขาบอก
ฝาสีแดงต้ม ฝาสีแดงตำส้ม
อ๋อไม่ใช่ ฝาสีแดงแกงอย่างเดียวบ่แม่นบ่
สีส้มแกง
สีส้มแกะอ่าสีส้มต้มยำแกง
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
เออ
เอ้ยมา
ๆสโลแกนสโลแกน
ฝาสีแดงต้ม
นี่มาส่องมึงนี่
ฝาสีแดงตำส้ม
อุ้ย
เห็นไหมสี
โอ
โอ้
เป็นไง้อะ
อืม
เดี๋ยวดูก่อน
แค่เห็นน้ำปลาร้า
เอาเสียเอา
เขาจะ
ก็
กล้องเอากล้องไป
ของอ่ะ
นัวแล้วค่ะ
เอาเอากล้องไปเอากล้องไป
นี่นะทุกคน
อ๋อ
อืม แค่
สี
จูบ
เห็นน้ำ
แบบสุด
เนี่ยเอ
ปลาร้าก็นัวแล้ว
ยอดมาก
อ
ใส่ไป
ใส่มะละกอลงไป
ให้มันครบถ้วน
อุ้ยคลกคลกคลกควักแล้วก็เซ็ตแล้วพี่น้อง
ยอดมากเลย
อันนี้ครกนะคะไอ้ดูหน้าคนตำ
อุ้ย ฟังเสียงตำโคกกระมวนมวนเด้อพี่น้องเด้
นี่นะฮะโอ้โห
คือแบบ
อ
มันสวงนี่เนาะ
ปุ๊
อืม
ถ้าเจ้าไปตำนะ ใส่แบบเขาหุ้มเล็กหุ้มน้อยนะ โอ้โห
ใส่แบบ
โอ้เสียงกล้อง
เอ
เออ
กล้องกล้องดีเถอะ
เออ เสียงดีมากเลยนะเสียงตำดีมากเลย
เออ เออเป็นไง
แม่ค้าก็อุบอวบนะคะ
โอ้
อุ้ยเข้ากันเถอะกับโคกนี่เนาะ
พอบอกเรื่องบักหุ่งเฮาอันนี้บอก
พอแล้วพอแล้วซิมเบิงซิมเบิง
เอาจ้า
โหจ้าชิม
อุ้ย
อ๋อ
เป็นไง
ไอ้คนต่ำซะสิมา
อืม
อืม
สุดยอด
เป็นไง
ผมรอกินเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ป้าลองมา
อืมน้ำลายไหล
น้ำลายไหลจ้าบอกว่าน้ำลายไหล
มาผัดกันหน่อย
คลิปนี้ใครดูไม่น้ำลายไหล แสดงว่าไม่สบาย
โอ้ย
ยักษ์ยักษ์
ไม่สบายนะต้องไปหาหมอ
ต้องไปหาหมอแล้วเนาะ
ต้องไปหาหมอ
โอ้ย
โอ้โหเสียงเคาะโคกไหม
ว้าว นี่ก็ประมาณนี้นะ
อย่างอย่างย่าชี้นี่ไม่ได้กินได้ดมกลิ่นก็ยังดี เพราะว่าย่ากินไม่ได้ไงส้มตำ
อ๋อย่า ย่าต้องกินอาหารเบาเนาะ
จ้า
รสอาหารหนักไม่ได้รสชาติจัดจ้าน
อืมโคกกับสากไหมพี่น้องเอ
ยกเทมาได้เด้อทุกคน
้ย
ยกเทไปได้
ต้องตัก
อ๋ออุ้มไม่แพ้
โอ้บิ๊ก
ใหญ่
บอก
ไซมาเป็นของฝรั่งเลยบ่เนาะ
อุ้มบ่แพ้อุ้มบ่แพ้ไซส์นี่แหละ
อืม
เข้ากันได้ดีตำส้มตำนะเข้ากันกับครกได้ดีมากเลย
บิ๊ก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 โบก้
โอ มาแล้
โอ้
วอื
เห็นแล้วน้ำลายหกเลยนะ
ม
ว้า
เนี่ย
วอ่ะ
จุจุขูดแบบขูดขี้ขก ไป
ก็ก็โคกอันนี้มันก็ไม่ลื่นเลยนะ
ไป
มันเป็นแบบว่า
อืม
ใช่มันสากสากมันตำแบบ
อ่าเป็นผิว ผิวเป็นสักๆมันตำพริกก็ตำแหลก
ยังไง ไปที่บ้าน
แต่ถ้าคกลื่นๆนะมันตำไม่ค่อยแหลก
อันนี้
เออ
อืม
มีเส้นกินกับ
เขาเขาดูครกนะคะต้อง
ใส่เส้นด้วยโอ้โห
อื มเป็นไงอ่ะอื
อื
ม
ม
ไป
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 ไปวาง
มันไปอยู่แล้ว
พร้อมเสิร์ฟ
อ่ะกดให้หน่อยเดือด
เดี๋ยว
ไหน
แล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะคะ
เดี๋ยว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 กดให้เขาหน่อย
นี่นะคะ นี่นะ
อ่ะยกขึ้นอีกยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย
อ่าชูชูชูเออชู
ว้า
โอเค
โอ้โห
ว
เห็นหน้าเห็นตาหน่อย
ยิ้ม น้ำลายหยดหน่อย
นะนะอ่าเดี๋ยวอันนี้จุด stop กล้องนี้มั้ง
เอา
อ่ะ
มาเด้อป้า